มีความสุขตรงที่
อ่า
เราเหลือกินเหลือใช้เลยค่ะสำหรับของในสวนเรากินไม่หมดนะคะ
อืม อืม อืม
กล้วยเครือนึงกินไม่หมด
อืม
แจก
แล้วก็แบ่งปันไปครับ
อืม
แบ่งปันเพื่อนบ้านแจก
อืม
บางคนก็มาขอซื้ออ่ะ
อืม
ให้ฟรีๆไม่เอาเกรงใจงั้นขายด้วยแถมด้วย
แถมครับ
อ่า
จะเน้นแถมไปครับ
ผักสลัดก็เหมือนกันค่ะมาซื้อเหรอตัดเกินเหรอแถมเลยค่ะ
ครับ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณมองเห็นอะไรในแสงสว่าง สำหรับเรา เรามองเห็นความสุข เพราะความสุข มักอยู่กับแสงสว่างเสมอ เราจึงมุ่งมั่นเพื่อส่งมอบคุณภาพชีวิตที่ดี แก่คนไทยทุกคนด้วยความยั่งยืน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ช่วงฟื้นถิ่นแผ่นดินเกิด
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคนนำทางวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมา เยี่ยมเยียนสวนต้วมเตี้ยมเกษตรอินทรีย์ครับชื่อนี้แปลกครับเราจะไปคุยกับเจ้าของสวนซึ่งเป็นหนุ่มสาวคู่หนึ่งที่มีงานประจำแต่ด้วยเหตุผลกลใดเขาจึงมาทำสวนเกษตรอินทรีย์ที่นี่เดี๋ยวตามผมไปเลยครับ
วีรวุฒิวงหารเจ้าของต้มเตี้ยมเกษตรอินทรีย์
ตัสนีมวงหารเจ้าของต้วมเตี้ยมเกษตรอินทรีย์
ตั้งเป้าเรียนรู้ลงมือทำครับ
วุฒิก่อนที่จะมาทำสวนเนี่ยนะฮะทั้งคู่เนี่ยทำอะไรกันอยู่
ทำงานประจำอยู่ครับ
อ๋อมีงานประจำ
ครับ
เป็นงานประเภทไหนรับราชการหรือว่าอะไร
เป็นงานบริษัทโรงปูนแห่งหนึ่งครับ
อ๋อเป็นทำงานอยู่โรงปูนรายได้ก็ดีเนี่ยพนักงานโรงปูนเนี่ยมั่นคง
ครับ
ค่ะ
แล้วตัสนีมอ่ะ
ทำงานโรงปูนค่ะที่เดียวกันค่ะแต่ว่าอยู่ฝ่ายการตลาดนะคะ
อ๋อที่เดียวกัน อ๋อไปเจอกันนี่ที่นั่น
เจอกันตั้งแต่สมัยตัสนีมเรียนแต่เขาทำงานนะคะ
อ๋อครับผมครับแล้วทีนี้ทำงานสบายๆนะก็มีรายได้ประจำทำไมถึงอยากจะมาทำการเกษตรมาเป็นชาวสวน
พอพอดีใจรักนะครับ
นะใจรัก
ใช่ครับ
อืม
คือได้แบบ
อ่าฮะ
ครั้งแรกคือทดลอง
อืม
ปลูกดูครับ
ครับ
แล้วพอปลูกได้สำเร็จก็
อืม
รู้สึกภูมิใจก็
อืม มันมีแรงบันดาลใจอะไรถึงมารักในเรื่องการทำสวนทำเกษตร
ทำมาเรื่อย
บางคนเขาดูอย่างถ้าดูช่วงวัยช่วงอายุเนี่ยหลายคนนี่เขาไม่ได้สนใจงานที่ต้องเหนื่อยต้องตากแดด
ๆครับ ก็พอดีแฟนเป็นคนชอบกินสลัดใช่ไหมครับ
อ๋อ
อ่า
นี่แสดงว่ารักแฟนเนี่ย แรงจูงใจแรกคืออยากจะทำอะไรให้แฟน
ครับ ครับ
นะ
พอดีแล้วพอดีเขาซื้อสลัดมาแล้วมันไม่กรอบอะครับมันขม
พูดง่ายคือเราอยากจะดูแลสุขภาพของเราเอง
ค่ะ
นะฮะก็เลยบังคับให้วุฒิเนี่ย
ใช่ครับ
<laughs> ให้ดาวุฒิเนาะดาวุฒิเนี่ยลงมือทำสวนนะ
<laughs> ครับดาวุฒ ไม่ได้บังคับครับ
ไม่ได้บังคับเหรอ จริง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 ก็บอกบังคับแล้วก็ได้เนี่ยไม่มีใครว่าอะไรนะเพื่อนฝูงที่ดูรายการนี้อยู่เขาไม่มาบอกหรอ
เก่ง
ครับ
กว่าเราดูนี้ <laughs> แล้วลงมือทำเนี่ย พี่ลงมือครั้งแรกเนี่ย
ครับ
เราเจอปัญหาอะไรไหมหรือว่ายังไง
ก็ลงมือครั้งแรกเจอครับ
อ่า อ่า
จะปลูกไปปลูกมาก็
อืม
ต้นจากต้นเล็กๆแล้วเช้ามายอดหายหมดเลยครับ
อ่า หายหมดเลย เออเออ
ครับ คือยังไม่รู้สาเหตุว่ามันหายไปได้ยังไง
อ่า อือฮึ
ก็ต้องมาศึกษามาดูว่าเอ๊ะมันมาจากอะไรก็ไปเจอว่ามันเป็นหอยเจดี
อืม ครับ อ๋อ
หอยเจดีมันกิน
หอยมันมากิน
ใช่ครับ
พื้นที่บริเวณนี้มันก็ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์โดยธรรมชาติอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับมันใช่ครับใช่
แล้วก็แถวนี้ไม่มีเคมีเราก็ไม่ได้ใช้เคมีตั้งแต่ต้นอืมครับแล้วแก้ปัญหายังไงกรณีเจอหอยมากินต้นอ่อนของเรา
ไม่ได้ใช้ครับใช่ครับ ก็พอดี เห็นไปดูใน YouTube เขา
อือฮะ
เป็นแปลงยกพื้น
อืม
ว่าพวกหอยจะขึ้นไปถึงนะครับแล้วมันจะป้องกันพวกแมลงพวกหมัดกระโดดหมัดดินอะไรพวกนี้ครับ
ครับครับ อืม อืม
แล้วมันจะให้ความสะดวกสบายไม่ต้องมีปวดหลัง
ก็อาศัย YouTube เป็นครูของเรา
ใช่ครับ
ตัสนีมมีส่วนช่วยยังไงบ้างช่วงแรกที่ลงมือทำ
คือตั้งแต่แรกเลยนะคะเป็นคนที่ไม่ได้เพาะผักเลย
อ่า
เขาจะเป็นคนทำคนเดียวหมดค่ะ
อ่า
ทีนี้ก็อาศัยว่า
เนื่องจากเราสั่งให้เขาทำ <laughs> โอเค
ทีนี้พอเขาทำงานเอาวันนี้ทำโอเอาได้เวลาเพาะผักแล้วก็เลยลองทำเองค่ะ
อ่า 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 อ่า
ก็ใช้เปิดยูทูบเหมือนกันค่ะ
อืม
หาวิธีทำยังไงให้ผักงอกเร็ว
ครับ
มีแบบโปรยเลย
อ่า
แบบไม่แช่น้ำกับแช่น้ำตานิมก็ลอง
ครับ อืม
พิสูจน์กันว่าอันไหนงอกเร็วงอกมากกว่าก็คือการแช่น้ำค่ะ 2-3 ชั่วโมงบางทีลืม1คืนก็ไม่เป็นไรนะคะตานิมก็โรย
อืม ครับ อืม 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 ครับ
พอวันที่4ปุ๊บ
อืม
ก็หัดทำปฏิทินทำใน Excel ค่ะเป็นตารางลงมา
อืม อืม
ลากลงมาเลยก็จะมีอายุที่อย่างอันเนี้ย 45 วันค่ะ
อืม อืม ครับอืม
อย่างเงี้ย50 วันอย่างเงี้ย
อ๋อ
ตานิมก็จะมีตาราง Excel เลยสำหรับผักชนิดนี้45 วัน 50 วันแล้วก็
ครับ อืม
จะทำป้ายแปะไว้ที่หน้าหัวแปลงนะคะคือตานิมก็จะรู้ด้วยว่าอันไหนอายุมากอายุน้อยก็ปัก
อืม เรียกว่าเป็นชาวสวนที่อะไรนะ มีทำงานแบบปัญญาชนหน่อยนะทำงานด้วยหลักวิชา
ครับ
นะ
ตอนนี้จบธุรกิจบริหารธุรกิจเกษตรนะคะ
อ๋อครับก็โอเคพอมีพื้นฐานอยู่บ้างใช่ไหม
ก็คือ ก็ใช้วิชาที่เรียนมา
ครับ
ดั้งเดิม 20 ปีที่แล้วที่ไม่ได้สัมผัสเลยกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งได้เลยอะค่ะ
ครับ ครับ
นี่จะเน้นอาศัยแบบศึกษาไปทำไปด้วยครับ
อ่า
ควบคู่ไปเลย
เรียนรู้ไปท่ามกลางการปฏิบัติจริง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผม
ต้องลงมือทำเลยครับ
อืมอ่ะทีนี้เมื่อกี้หอยก็เราก็แก้ปัญหาด้วยการยกแปลงขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ครับ
เพื่อที่จะหลีกมัน ทำไมไม่คิดจะใช้เคมีอะไรกำจัดหอยมันน่าจะมีนะใช่ไหม
อ๋อ จุดเริ่มต้นนี่คือเคมีไม่เคยคิดเลยครับว่าจะต้องใช้
อ๋อปฏิเสธมันว่าไงเราแอนตี้
ครับเพราะ ใช่ใช่ใช่ครับใช่เพราะนึกถึงสุขภาพครับ
เรื่องนี้ อืมครับ
ใช่ครับ
การมาลงมือทำสวนตรงเนี้ย ทำมากี่ปีละ
ตัดมีมทำเต็มที่เลยคือปีหนึ่งค่ะ ปีหนึ่งของตัดมีมนะคะ
ปีหนึ่งย้อนหลังไปนี้เหรอเรื่องเนี้ย
ค่ะใช่ค่ะ ปีหนึ่งย้อนหลังไปค่ะเพราะว่าก่อนหน้านั้นก็คือ
อืมอืม อ่า
ทำงานอย่างเดียวกลัวแดดตอนนี้ก็คือแดดก็ไม่กลัวละ
อืม อืม อืม
คือมีความสุขอะค่ะ เห็น
อืม
ปักผักรู้สึกใช้สมาธิในการปักผักลงแต่ละหลุม
ใช่ครับ
ครับ
สลัดไม่ได้ปลูกง่ายแล้วก็ไม่ได้ปลูกยากอยู่ที่ความพยายามความตั้งใจค่ะ
อืม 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 ครับ
พอเห็นผักโตทุกวันทุกวันเรามาลงแปลง เราจะมีตารางในการปลูกผักนะคะซึ่งทำให้เป็นการจัดระเบียบ
อืม อืม
ของชีวิตด้วยค่ะ ว่าวันนี้เราต้องทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เราจะมีตารางเลยค่ะ
ครับด้านหนึ่งมันก็จะมาทำให้เรามี อะไรเป็นคนที่มีวินัยมีกฎ
ค่ะ
ครับ
เกณฑ์ของตัวเราเอง
วางระบบไว้
วางระบบไว้ฮะ
ครับ
ครับวุฒินะฮะวุฒิทำก่อนหน้าใช่ไหมก่อนหน้าตัสนีมจะมาช่วย
ใช่ครับทำ
ครับ วันที่ตัดสินใจมาทำนะฮะตั้งใจว่าเป็นอาชีพเสริมเพื่อที่จะสร้างรายได้หรือทำเพื่อตอบสนองให้ตัสนีมไปกินเป็นสลัดอย่างเดียว
อ๋อก็ ทำ ก็ ทำแบบ
อ่า
เอาไว้กินก่อน
เริ่ม
ใช่ครับ
คือเริ่มจากว่าเราจะเอาไว้บริโภค
ใช่ครับเอาไว้บริโภค
อ่า ครับ
ในครอบครัวให้อาหารที่ปลอดสาร
อ่าฮะ ครับ
ใช่ครับ
แต่พอทำแล้วรู้สึกผลผลิตมั
เยอะ
นเยอะดี
ทำแล้วมันใจมันรักครับ
อ่า
คือมันสนุก
ครับ
ครับมันชอบ
ครับ
ครับ
แล้วส่วนที่เหลือจากกินก็
ก็
แบ่งปันแข่งขาย
เริ่มแรกก็จะแจก
แจกรอบ
กัน
อ๋อแจกคนรอบ
บ้านค่ะ
เพื่อนๆใช่
บ้านนี้นะฮะครับผม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ครับแล้วทุกวันนี้ก็ส่วนหนึ่งก็เป็นรายได้เพิ่ม
ใช่ครับ
ครับรายได้ดีไหมไอ้ผักสลัดเนี่ย
ก็ถามว่าดีไหมก็
อืม
ดีก็ดีครับ
อ่า นี่คือถ้ามองในแง่ของการทำเพื่อเป็นอาชีพเนาะสมมุติว่าเราไม่มี งานประจำอยู่
ครับ
การปลูกผักสลัดตรงเนี้ย คิดว่าจะอยู่ได้ไหมรายได้
อยู่ได้ครับ
ถ้าตัดรายได้จาก ที่ทำงานไปเลยนะ
ใช่ครับ
ก็แสดงว่าโอเคนะ
คือ เรายึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงด้วยครับ
อ่า
ครับ
เอ๊ะบุญ ผมเดินมาเนี่ย ในสวนมีป้ายสวยมากสานฝันสวนรักของพ่อ คืออะไร
ครับ
ค่ะ คือก่อนที่คุณพ่อจะเสียชีวิตไปน่ะค่ะประมาณ
อ่าฮะ ครับ
2 เดือนที่แล้วน่ะค่ะ
อืม
ท่านเสียชีวิตโดยกะทันหัน โดยเป็นเส้นเลือดในสมองตีบซึ่งยัง
อืม อืม
หาสาเหตุไม่ได้ว่า
อืม
เพราะอะไรน่ะค่ะ แต่ท่านมีโรคประจำตัวอยู่แล้ว คือไขมันกับความดันน่ะค่ะ
อืม
ทีนี้ ท่านก็ไปโดยที่ไม่ได้ร่ำลาอะไรเลย ก็เลยทำป้ายนี้ขึ้นมาเพื่อ
อืม อืม
เป็นกำลังใจให้ในการทำสวนต่อไปน่ะค่ะ เพราะว่า
ก็แสดงว่า
เพราะก่อน
คุณพ่อเนี่ยทำสวนมาก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วเราเพิ่งมาช่วยเติมเต็มในช่วงปีสองปีนี้
ใช่ครับใช่
ถูกต้องไหมฮะ
ค่ะ
ถูกต้อง
อ๋อ
คือเวลาอย่างถือได้เวลารดน้ำอย่างเงี้ยค่ะเขาจะเป็นคนรดน้ำเพราะเราจะอยู่พื้นที่โรงงาน
ครับ อ่าอ่า อืมอืม
ถ้าเราจะให้เรารดน้ำเอง ยังไม่ได้มีระบบสมาร์ทฟาร์มอะไร
อืม
เรายัง manual กันหมดอะค่ะก็ต้องอาศัยคุณพ่อรดน้ำวันละ4เวลา
อืม อื
ค่ะ
มครับ
ทีนี้พอเขาไปแล้วเราก็ต้องมาทำเอง
อืม
ก็คือจะมีโครงการต่อไปก็คือเ
อืม อืม
สมาร์ทฟาร์ม
ป็นสมาร์ทฟาร์มใช้การสั่งมือถือในการรดน้ำนะคะ
อืม
แต่ยังไม่ได้ทำให้สำเร็จนะคะ
อืม
เพราะว่าต้องใช้ระยะเวลาในการศึกษา
ครับ
ใช่ครับ
ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
อืม
ค่ะ ทีนี้พอคุณพ่อไปแล้ว
อืม
ก็มาคุยกันว่าเราจะเลิกหยุดแค่นี้
อืม อืม
แล้วรอตอนที่เราออกงานแล้วมาทำต่อ หรือเราจะทำควบคู่กับไปกับงานปัจจุบัน
อืม อืม
ซึ่งเราจะต้องเหนื่อย
ครับ เหนื่อยเพิ่มมากขึ้น
ที่คุณพ่อเหนื่อยทั้งหมด เราจะมาแบ่งกันเหนื่อย
อ่า อ่า
เราจะมาแบ่งกันเหนื่อย
ครับ
ใครทำอะไรได้ก็ทำ
อืม
คนนึงทำตรงนี้ คนนึงทำตรงนี้ คุณแม่ทำตรงนี้
อืม อืม
คือจะแบ่งกันเหนื่อยเฉลี่ยความเหนื่อย3คนให้แบบ
อืม อืม
มากที่สุดนะคะ
อืม
ก็เลยตกลงกันว่าเราจะปลูกผักต่อ
อืม
ค่ะ ปลูกผักต่อควบคู่กันไปให้ทำให้ได้ดีที่สุดนะคะ
ครับ อืม
ค่ะ เพราะว่า ในเมื่อเขาวางโครงการเขาทำแปลงผักอีก6แปลงขึ้นให้แล้ว
อืม
คือยังไม่เสร็จดีนะคะ ยังต้องใส่หลังคา
อืม
ยังต้องปรุงดินอะไรอีก
อืม
เราก็จะทำต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จนะคะ
คือ แปลงข้างหลังเนี่ย
ค่ะ เขาทำคนเดียวหมดเลยค่ะ
เป็นความคิดของคุณพ่อที่จะขยายผลขยาย
ค่ะใช่ค่ะ เพราะว่า 6แปลงนี้ไม่พอขายค่ะ
ถูกต้อง อืม ครับผม
คือ
อืม
พอลูกค้าถามมาเราไม่มีผักให้เขา
อืม
หรือเราบอกว่าเดี๋ยวต้องรออีก20วัน
อืม
เขาบอกช้าไป
ครับ
เขาอยากกินวันนี้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็รู้สึกเสียดายแทนลูกค้าที่ไม่ได้กินผักสดๆกรอบๆอะค่ะ
อืม อืม
ก็เลยคิดว่าเราจะต้องขยายแปลงแล้ว ก็มาคุยกับคุณพ่อ คุณพ่อก็ทำทันทีค่ะ
อืม อืม
ทำไวมากทำคนเดียวโดยไม่รอ
อืม
ก็บอกว่าให้รอเดี๋ยวมาช่วย แต่ก็ทำ
อืม
ทางต้านิมกับดาวุฒจะทำได้ก็คือวิ่งไปซื้ออุปกรณ์ให้เขาในวันหยุดอะค่ะ
ครับ
แล้วก็เอามาไว้ แล้วเดี๋ยวที่เหลือเขาจะทำเองอะค่ะ
อืมนี่คือที่มาของคำว่า
สานฝัน
สานฝัน
สานฝันส่วนรักของพ่อค่ะ
ผมตั้งใจจะถามนานแล้วลืมไปเลย ส่วนเนี้ยชื่อ ชื่อสวน
ต้วมเตี้ยมครับ
ต้วมเตี้ยม
ต้วมเตี้ยม
ครับ
มันคืออะไรต้วมเตี้ยมฮะ
ต้วมเตี้ยมเกษตรอินทรีย์
ฮะ เออมันคืออะไร
คือ
ที่มา
ที่มาคือ
อืม
ก็เรามีงานประจำอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
ทีนี้เราก็ทำคือก็ทำไปเรื่อยๆครับ
อืม
ค่อยๆก้าวไปก้าวไป
อ่า อ่าฮะ
คือก็ขยายไปขยายไปครับก้าวหน้าไปเรื่อยๆ
อืม อืม
ครับ
ครับต้วมเตี้ยมเนี่ยมันหมายถึงบางทีไอ้อะไร เป็นลักษณะเฉื่อยชา
ใช่ครับ
ช้า
ใช่ครับแต่มั่นคงครับ
ใช่เหรอ อ๋อ
อ่าใช่เหมือนเต่า
เดินไป ทุกวัน
อ่า
เดินเดินเดิน
อ่า
เตี้ยมแต่ทำทุกวันนะคะทำทุกวันไม่หยุดสักวันหนึ่งก็ไปถึงจุดหมายนะคะ
อ๋อ ครับครับ อืม อืม
สักวันหนึ่งส่วนนี้
ครับ
คิดว่าน่าจะเขียวเต็มหมดพื้นที่1ไร่นะคะแต่ว่าเราจะทำกันแบบ
อืม
ว่างคือทำว่างคือทำอะค่ะคือจะไม่ทิ้งงานประจำจะทำ2อย่างควบคู่กันไป
ครับ อืม อืม
แต่สักวันหนึ่งเมื่ออายุเราได้
อืม อืม
เวลาพร้อมเราก็
ใช่ครับ
อืม
ต้องออกมาทำตรงนี้ 100% ค่ะเราตั้งใจไว้แล้วว่าตรงนี้คือความสุขที่แท้จริง
อืม
ที่เราเจอแล้วอะค่ะ
ทำบนพื้นฐานว่าไม่ได้โลภไม่ได้คิดหวังผลเพื่อการค้า100%ทำเพื่อความสุข
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
อืม พูดถึงความสุขเนี่ย หลายคนก็บอกการทำเกษตรเนี่ย มันเป็นอะไรที่มันได้มากกว่าสิ่งที่เราได้มากินได้บริโภคแต่มันได้สุขที่ใจ
ใช่
ความหมายมันคืออะไร ลองอธิบายให้เป็นรูปธรรมสุขที่ใจคืออะไร
สุขที่ใจก็คือเรามีแบบพอเพียง
ครับ อ่าฮะ
เราไม่ต้องไป ขวนขวายอะไรมากครับ
อืม
คือเราเข้าสวนมานี่
ครับ
ถือตะกร้ามาใบหนึ่งเราก็อยากกินอะไร
อ่า
เราก็เก็บ
อืม
ของ
ครับ
อันนั้นไปกินครับได้ของสด
ครับ ไม่ต้องไปพึ่ง
ใช่ครับ
ตลาดไม่ต้องไปพึ่งกลไกการค้าข้างนอกเลย
ใช่ครับใช่ครับ
อืม จัสนีมอ่ะ
ค่ะมีความสุขตรงที่
อ่า
เราเหลือกินเหลือใช้เลยค่ะสำหรับของในสวนเรากินไม่หมดนะคะกล้วยเครือนึงกินไม่หมด
อืม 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 อืม
แจก
แล้วก็แบ่งปันไปครับ
อืม
แบ่งปันเพื่อนบ้านแจก
อืม
บางคนก็มาขอซื้ออ่ะ
อืม
ให้ฟรีๆไม่เอาเกรงใจงั้นขายด้วยแถม
อ่า
แถมครับ
ด้วย
อ่า
จะเน้นแถมไปครับ
ผักสลัดก็เหมือนกันค่ะมาซื้อเหรอตัดเกินเหรอแถมเลยค่ะไม่มีเก็บไว้เพราะว่าเดี๋ยวเรามาเก็บถ้าเราอยากกินเรามาตัดใหม่อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่า อืม อืม ครับ
ก็คือมีความสุขตรงที่
อืม
ได้ให้ด้วยอะค่ะ
อืม
แล้วก็อยากกินอะไรก็ได้กินอยากกินอะไรก็ปลูกอันนั้นเลยค่ะ
ครับ ได้เห็นการเติบโตของมันด้วยใช่ไหมฮะอ่า
ใช่ทุกวันทุกวันค่ะ
ครับ ในช่วงท้ายเนี่ยอยากจะให้จัสนีมกับดาวุฒ พูดถึงปรัชญาหรือหลักคิดของตัวเองในการทำเกษตร
ครับ
ครับ
อ่า เราตั้งเป้า
อืม
เรียนรู้ลงมือทำครับ
ตั้งเป้าเรียนรู้ลงมือทำ
ครับ
อืม ครับแจสมินฮะ
ค่ะ ก็คือ ตั้งเป้าหมายไว้
อืม
แล้วก็เราค่อยๆเดินไปอย่างช้าๆ
อืม
แต่มั่นคงไปหาเป้าหมายที่เราตั้งไว้
ครับ
แล้วสักวันหนึ่งต้องมีความสำเร็จแน่นอนค่ะ
ครับ
บางครั้งอาจจะต้องเจออุปสรรคล้มลุกคลุกคลาน
อืม
เราก็หาวิธีการแก้ปัญหา แล้วก็จะผ่านไปด้วยดีค่ะไม่มีอะไรเกินความสามารถของเราค่ะ
ไม่ ไม่ท้อ ครับครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็น เรื่องราวของหนุ่มสาวคู่หนึ่งผมขออนุญาตเรียกหนุ่มสาวนะ <laughs> ครับหนุ่มสาวคู่หนึ่งที่มีหลักคิดที่น่าสนใจมากครับ วันนี้ ถึงแม้เขาจะมีรายได้ที่มั่นคงในงานอาชีพแต่ด้วยใจรักในเรื่องการทำเกษตรและก็รักในตัวเองรักสุขภาพเขาตัดสินใจลงมือทำด้วยตัวเองครับ รายการคนนำทางสนับสนุนโดย PEA สว่างทั่วทิศสร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทยครับ
ไปเรื่อย
เลื่อยเปื่อยตามใจฉันฮะ
ใช่อีกอย่างหนึ่ง
อ่า
จำนวนในการปลูกเราจะคำนวณไม่ได้ค่ะว่าแปลงหนึ่งได้กี่ต้น
ใช่ครับ
เราจะเพาะเมล็ด
อันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะ
เกินค่ะ ใช่แล้วผักก็จะเหลือทิ้ง
และแค่นี้ก็เสร็จแล้วแล้วก็ปลูก
ค่ะ
เอาต้นพันธุ์ที่เราเพาะไว้มาปลูก
คุณมองเห็นอะไรในแสงสว่าง สำหรับเรา เรามองเห็นความสุข เพราะความสุขมักอยู่กับแสงสว่างเสมอ เราจึงมุ่งมั่นเพื่อส่งมอบคุณภาพชีวิตที่ดี แก่คนไทยทุกคนด้วยความยั่งยืน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ช่วงข่าวดีทั่วไทย
PEA ส่งเสริมการใช้พลังงานสะอาด สืบสานเกษตรทฤษฎีใหม่ เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA จึงได้ร่วมทำความดีด้วยการยกระดับและพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชน ในการดูแลของกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน ให้มีความรู้ด้านการเกษตร และสืบทอดปรัชญาเกษตรทฤษฎีใหม่ ผ่านโครงการ PEA พลังงานสะอาดเพื่อชุมชน ณ ศูนย์การเรียนรู้ด้านการเกษตร ตามแนวปรัชญาเกษตรทฤษฎีใหม่ เพื่อยกระดับและคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนในจังหวัดนครปฐม โดยมีนายพานุมาตรลิ้มสุวรรณ รองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นประธานเปิดโครงการ พร้อมด้วยพันตำรวจโทวรรณพงษ์คชรักษ์ อธิบดีกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม ผู้บริหารและพนักงานที่ร่วมกิจกรรมที่ศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้มีความเหมาะสมในการส่งเสริมความรู้ ปลูกฝังทัศนคติ และสร้างอาชีพให้แก่เด็กและเยาวชน ดังนั้น PEA จึงได้นำต้นแบบการผลิตพลังงานจากแสงอาทิตย์ หรือโซลาร์เซลล์มาติดตั้งในพื้นที่ เพื่อใช้ในการสูบน้ำแทนการใช้พลังงานไฟฟ้า พร้อมต่อท่อประปาไปยังพื้นที่ใช้สอยตามจุดต่างๆของโครงการ เช่น รดน้ำต้นไม้ ปลูกพืชผลทางการเกษตร เลี้ยงสัตว์ และอุปโภคบริโภค ทำให้เด็กและเยาวชนในพื้นที่ศูนย์การเรียนรู้ ได้เรียนรู้การผลิตไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดเหล่านี้ earthsafe หวังผลักดันสุรินทร์เป็นโมเดลอินทรีย์วิถีไทยอีสานใต้ คุณสันหจุธาจิราธิวัฒน์ประธานและผู้ก่อตั้งมูลนิธิรักดินรักน้ำหรือ earthsafe พร้อมด้วยครอบครัว earthsafe อินทรีย์วิถีไทยจังหวัดสุรินทร์จัดการประชุมวางแผนขับเคลื่อนการตลาดให้ทุกระดับ ตั้งแต่ระดับชุมชนระดับกลางและโมเดิร์นเทรดซึ่งมีพื้นที่ของห้างสรรพสินค้าโรบินสันจังหวัดสุรินทร์เป็นพื้นที่รองรับการจำหน่ายสินค้าโดยใช้มาตรฐาน earthsafe อินทรีย์วิถีไทย โดยประเด็นการประชุมขับเคลื่อนการทำงานของครอบครัว earthsafe แต่ละพื้นที่มีความแตกต่างหลากหลาย มีลักษณะโดดเด่นในพื้นที่ของตัวเอง ที่ประชุมได้สรุปว่าในภาคการผลิตมีความเห็นตรงกัน เรื่องที่จะใช้องค์ความรู้ในเรื่องหลุมพอเพียง จุลินทรีย์จากจาวปลวกมาใช้ในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์เพื่อแก้ปัญหาเรื่องสินค้าไม่พอจำหน่าย โดยกระจายความรู้ไปยังชุมชน โรงเรียนและวัดในเครือข่าย ให้สร้างหลุมพอเพียงกระจายทั่วทั้งจังหวัด ในส่วนภาคการตลาดจะใช้พื้นที่ของห้างสรรพสินค้าโรบินสัน จังหวัดสุรินทร์เป็นพื้นที่รองรับสินค้าตามแนวทางของคุณสันหจุธาจิราธิวัฒน์เพื่อให้จังหวัดสุรินทร์เป็นจังหวัดนำร่องในทุกด้านของ earthsafe อินทรีย์วิถีไทยอีสาน
PEA สว่างทั่วทิศสร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย ลับที่ต้องรู้เกษตรทันสมัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับลับที่ต้องรู้วันนี้นะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมมารู้เคล็ดลับ ดูเหมือนเล็กเล็กๆนะครับ แต่สำคัญยิ่งครับ ผมอยู่กับดาวุฒและตัสนีมนะครับ วันนี้ดาวุฒจะมีเคล็ดลับอะไรในการปลูกผักมาแนะนำ
ครับก็วิธีการปลูกผักทำให้แถวตรง แล้วไวครับ
ทำให้แถวตรงแล้วไว
ครับ
ดูเหมือนเรื่องง่ายเลยนะ
ครับ
แต่ว่าเรื่องนี้สำคัญมาก
ครับ
ครับ แล้วคิดได้ยังไง
คิดได้ยังไง
อ่า
อันนี้ก็ ตอนแรกเดิมที
อ่า
มันปลูกแล้ว มันไม่ตรงอะครับแล้วมันไม่สม่ำเสมอ
ไม่ตรง ไม่สวยงาม
ใช่ครับ
ค่ะ
และมันก็มีผลต่อ
ต่อการขายของเราค่ะ
อ๋อแล้วจริงๆอ๋อ
คือ เราถ่ายรูปแล้วไม่สวย คือภาพเนี่ยถ้าจะสวยอ่ะก็ต้องเป็นระเบียบสลับ
<laughs> ถูกต้องอ่า อ่า อ่า
สม่ำเสมอ
สีหรือเล่นสีเนี่ยค่ะถ้าปลูกไปเรื่อย
อืม เลื่อยเปื่อยตามใจฉันฮะ
ใช่ อีกอย่างหนึ่ง
อ่า
จำนวนในการปลูกเราจะคำนวณไม่ได้ค่ะว่าแปลงหนึ่งได้กี่ต้นเราจะเพาะเมล็ด
ใช่ครับ
อันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะ
เกินค่ะ ใช่แล้วผักก็จะเหลือทิ้งค่ะ
ครับแล้วระยะห่างของมันมีผลต่อการเจริญเติบโตไหม
มีครับ
มี
มีใช่ไหมฮะเครื่องไม้ที่ว่านี่คืออะไร
คือเป็นเดี๋ยวนะครับ
อ่า
อุปกรณ์
ว้าว นี่คืออะไร
นี่ครับ เราใช้ตรงนี้เป็นระยะเริ่มต้นครับ
อ่า
อ่า
หามุม
ใช่
องศาจากตรงนี้เริ่มจากตรงนี้
ใช่ใช่ครับเราต้องวัดระยะ
อ่า ครับ
ให้ได้พอดีกับนี่ขอบแปลงครับ
โอเค อ่า ครับ
อันนี้ก็จะเป็น
ครับ
ทำไงฮะพอได้มาแล้วทำไง
กด
กดลงไป
ใช่ครับ
กดลงไปไม่
กด พอแบบประมาณว่า
อ่าฮะ
ต้นเราสูงแค่ไหนก็กดแค่นั้นนะคะ
อ๋อง่ายง่าย
คือไม่เกิน
ครับ
โอเค
ไม่ตื้นเกิน
ทีนี้
โอเค
ทีนี้ระยะ
อ่า ก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยอ่า
ใช่ครับเราก็
เราก็จะบอกว่า
วัด
อ่า
มุมนี้
ระยะนี้
แล้วแค่นี้ก็เสร็จแล้วแล้วก็ปลูก
ค่ะ
เอาต้นพันธุ์ที่เราเพาะไว้มาปลูก
หยอดลงไป
แค่นี้เอง
เราก็แค่กบเบาๆ
อ่า
แค่นี้ครับแล้วเนี่ยจะไว
ไม่ต้องไปกดให้มันแน่นรากขาด
ไม่เสียไม่ต้องครับไม่ต้องครับ ใช่ครับรากจะแน่นจะรากจะไม่เดิน
ใช่ไหม อ่ารากจะไม่เดิน แค่นี้เอง
ใช่ครับเนี่ยเราก็
โอเคครับครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆดูเรื่องธรรมดาธรรมดาแต่มีผลครับมีผลต่อการขายมีผลต่อการเจริญเติบโตลับที่ต้องรู้วันนี้ภูมิใจมากที่เราได้นำเสนอสิ่งที่ดีๆรายการคนนำทางออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา บ่ายโมง10 นาทีทางททบ 5ครับ